สวัสดีจ้าร้านทำเล็บตัดหนังลูกส้มเคหะบางพลีสมุทรปราการ สวัสดีเพื่อนๆ <coughs> วันนี้ก็จะมา ตัดเล็บตัดหนังทำความสะอาดเล็บเนาะ อันนี้ลูกค้าก็จะมา ทำเล็บตัดหนัง อันนี้เราก็จะล้างสีที่ลูกค้าทาไว้ก่อนเนาะ มีหลายคนชอบดูการตัดหนังเนี่ย แต่ก็ไม่ค่อยได้ลงส่วนมากจะลงแต่คลิปตัดเล็บขบ อันนี้เราก็จะเอาวัสลีนใส่เพื่อนๆเวลา เท้าเราเวลาขึ้นจากน้ำมาเวลาไม่ใส่วัสลีนมันจะหนังมันจะแห้งแล้วตัดออกมาแล้วมันจะเป็นขุยเป็นแบบ มันไม่เนียนอะ บางคนก็คิดว่าตัดเล็บตัดหนังอาจจะเจ็บจริงๆถ้าไม่ตัดเล็บขบเพื่อนๆไม่เจ็บหรอก ก็เป็นการตัดเล็บธรรมดาแหละเพียงแต่ว่าตัดเล็บแล้วก็ตัดหนังซอกๆเอาขี้ฝุ่นเอาอะไรที่มันอยู่ซอกๆเล็บออกเพื่อนๆ ก่อนเราจะเอา ขี้ฝุ่นอะไรออกเราต้องตัดเล็บก่อนตัดเล็บให้มันสั้น พอเราตัดเล็บสั้นได้รูปแล้วทีนี้เราจะทำความสะอาดตามซอกๆมันได้ง่ายขึ้นเพื่อนๆ ตัดเล็บตัดมุมเล็บแล้วแต่ลูกค้าชอบทรงเลย ทรงเหลี่ยมทรงมนทรงอะไรเงี้ยแล้วก็ ตัดไปตามที่ลูกค้าต้องการเลย ถ้าเราตัดเล็บได้รูปได้ทรงตัดมุมตัดอะไร ให้มันพอดีแล้วเพื่อนๆเวลาเราตัดหนัง หรือทำความสะอาดซอกเล็บมันจะง่าย แล้วมันจะเกลี้ยงแล้วมันจะเนียนด้วย แต่ถ้าเราไม่ตัดเล็บไม่อะไรเงี้ยเวลาเราตัดหนังยังไงมันก็ไม่เกลี้ยงมันก็จะยังมีซอกเล็บที่ มันดำๆอยู่อะ การจะตัดหนังให้ทำตัดหนังตัดเล็บให้สะอาดก็คือเราต้องตัดเล็บให้ได้รูปแล้วก็ เอาขี้ฝุ่นตามซอกๆเล็บออกแล้วมันจะเกลี้ยงแล้วมันจะสะอาด ถ้าลูกค้าคนไหนไม่ตัดลึกเราก็ไม่ต้องตัดลึกถ้าคนไหนชอบตัดเหลี่ยมเราก็ตัดเหลี่ยม แต่ถ้าตรงไหนมันมี ขี้ดินอัดดำๆเราก็ต้อง ตัดเล็บแล้วก็พยายามเขี่ยเขี่ยออก พอเราตัดเล็บตัดอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็ ตัดหนังออกทีนี้มันก็จะ สะอาดเลยเพื่อนๆ ถ้าเราตัดไม่ตัดเล็บหรือว่าเราตัดเล็บไม่ดีเวลาเราตัดหนังออกมามันจะดูแบบ ไม่สะอาด ใครสนใจทำเล็บตัดหนังตัดเล็บขบทาสีเจลขัดส้นเท้าทักแชทสอบถามได้นะเพื่อนๆร้านเราเปิดตั้งแต่ 8:30 ถึง 2 ทุ่มเปิดทุกวัน แต่โทรใครจะมาโทรมาก่อน เราไม่มีวันหยุดที่แน่นอนแต่ว่าเราเวลาเรามีธุระเราไปเงี้ยเดี๋ยวเพื่อนๆมาบางทีอาจจะไม่เจอ มันจะเสียเที่ยวเสียเวลา ตัดหนังค่อยๆเล็มค่อยๆตัดใจเย็นๆเพื่อนๆถ้าเราตัดคล่องแล้วเราตัดไวได้แต่ถ้าเรายังเพิ่งใหม่ๆยังหัดอะไรเงี้ยอย่าไปตัดไว ค่อยๆเล็มใช้ปลายกรรไกรเล็มใจเย็นๆ แต่เราตัดเร็วได้เพราะเราทำมานานเงี้ยเรารู้ว่าอันไหนหนาอันไหนบางเราก็จะตัดได้ไว แต่ไม่ต้องรีบเพื่อนๆตัดหนังใจเย็นๆได้ดี ใจเย็นๆพยายามตัดให้มันเกลี้ยง อย่าหนีบทีละเยอะๆหนีบทีละ น้อยๆหนีบแบบ ถ้าหนีบลึกเดี๋ยวมันจะไปโดนเนื้อไง ขนาดทำมาประจำ ตัดมากี่สิบปีแล้วก็ยังมีพลาดเลยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นคนที่มือใหม่ๆพยายามตัด ทีละน้อยละน้อยละน้อยค่อยๆเล็มไป เดี๋ยวพอเราเก่งเราถนัดเราก็ตัดไวๆได้ หนังเยอะเพื่อนๆลูกค้าคนนี้ก็จะอยู่ไกลอยู่บางนาน่ะ เวลาแกจะมาแกก็จะให้ลูกแกมาส่งมันอยู่ไกลนะบางทีไม่ได้มาบ่อยๆ บางคนลูกคนแถวนี้ก็ถามบอกแค่ตัดหนังตัดเล็บไม่ต้องมาไกลขนาดนี้เลยเหรือบางคน เขาไม่รู้ไงว่าบางทีร้านตัดเล็บตัดหนังแบบนี้เดี๋ยวนี้มันหายากแล้วนะเพื่อนๆมันจะไม่ค่อยมีคนตัดช่างเก่าๆเขาก็เลิกสายตาไม่ดีก็เลิกไปกันเยอะแล้ว ช่างใหม่ๆก็จะไม่ค่อยถนัดจะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยมีอ่ะ นี่ก็ตาก็ไม่ค่อยจะดีแล้วทั้งแว่นทั้งไฟเต็มไปหมดเวลาตัดที แต่ก็ยังทำได้อยู่เพื่อนๆ อันนี้มันจะมีหนังเพื่อนๆมันเป็นหนังด้านๆ อันนี้เราก็จะตัดออก มันเป็นหนังแข็งๆเหมือนเราใส่รองเท้าเราแบบเราลงน้ำหนักฝั่งไหนเยอะบางทีหนังด้านๆมันจะเกิดขึ้นมา อันนี้เราก็จะมาตะไบทรงเราตัดเล็บตัดหนังเสร็จแล้วที่เหลือเราก็แค่แต่งทรงเพื่อนๆ แค่ลบเหลี่ยมมันทำให้มันเป็นรูปเป็นทรงมันก็เสร็จเห็นแล้วสะอาดเลยเพื่อนๆ ก่อนจะตัดหนังต้องตัดเล็บให้ได้รูปตัดซอกเล็บตัดอะไรที่เราจะเห็นว่าตรงไหนดำๆเราต้องตัดแล้วเราก็ เขี่ยขี้ฝุ่นเขี่ยอะไรออก แล้วเวลาตัดหนังมันจะง่ายแล้วเล็บมันจะสะอาด เห็นไหม นี่เราจะน้ำเกลือฉีดล้างแล้วก็เช็ดทำความสะอาดก็เป็นอันเสร็จแล้วเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณทุกคนที่ รับชมคลิปของเราเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า